ก็ขอเชิญชวนนะครับ ใครที่ตกงานหรือว่างงาน ที่ยังมองหางานที่จะทำ ก็คือบริษัทเบสเนี่ยเขาก็ยังเปิดโอกาสให้คนที่ว่างงานเพื่อ ไม่ต้องไปคิดสั้นหรือว่า ดิ้นรนไป เพื่อหางานให้ได้ ไม่รู้จะไปทางไหนก็คือบริษัทเบสเนี่ยเขายังเปิดโอกาสให้เรา คนไทยสู้ไปด้วยกัน เบสสู้สู้สู้
เบสส่งไปทุกที่
วันนี้ผมมีอะไรจะมาบอกตามไป
เบสส่งไปทุกที่เพื่อเธอไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะใกล้จะไกลเบสส่งให้ได้ทั่วไทยจะให้ไปไหนก็ไปกัน เบสส่งแค่วันเดียวแค่เนี้ยเบสสบายไม่หวั่น กดติดตามของได้ทุกวันจะให้ไปไหนก็ไปกันเบสจะไปรับถึงหน้าบ้านเธอ เบสส่งไปทุกที่
สวัสดีครับ ผมปณพลเชิดชูพิชัยกุล ผู้บริหารแฟรนไชส์ Best Express จังหวัดชลบุรีครับ Best Express เป็นบริการรับส่งพัสดุทั่วประเทศไทย Best Express ของเรา เป็นเจ้าแรกของประเทศไทยที่ รับส่งพัสดุฟรีถึงหน้าบ้านตั้งแต่ชิ้นแรก เราก็ได้มีการ ทดลองใช้ตุ๊กๆส่งพัสดุ โดยได้รับความร่วมมือจากสมาคมการค้ารถสามล้อ โดยวันนี้เราก็ได้เชิญตัวแทนสมาคมการค้ารถสามล้อ มาร่วมพูดคุยกับเรา ขอเรียนเชิญดรโจครับ สวัสดีครับดรโจ
สวัสดีครับ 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 ผมดรรัตนวัฒน์พุทธจันทร์หรือว่าดรโจ กรรมการบริษัทไทยคิงมอเตอร์อินโนเวชั่นและรองนายก การค้า รถสามล้อ โดยภาพรวมแล้วเราเล็งเห็นปัญหาของกลุ่มรถตุ๊กๆทั่วประเทศไทยที่ขาดรายได้ในช่วงโควิด -19 เราจึงได้เข้าร่วมกับบริษัท BEST Express เพื่อหารายได้เสริมให้กับกลุ่มรถตุ๊กๆทั่วประเทศไทยครับ ก็เป็นการสมัครที่ง่ายมากสำหรับของกลุ่มรถตุ๊กๆทั่วประเทศไทยนะฮะ ก็คุณสมบัติง่ายๆ 1. ของกลุ่มรถตุ๊กๆจะต้องมีรถตุ๊กๆที่มีทะเบียนส่วนบุคคลและสาธารณะนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คนขับรถตุ๊กๆจะต้องมีใบขับขี่แสดงให้เราได้เห็นว่ามีตัวตนจริงในการขับขี่รถสาธารณะที่รับส่งณปัจจุบันนะครับ ตัวที่ 3 ก็จะเป็นใจรักบริการนะครับ และอีกตัวหนึ่งในรถจะต้องมีความพร้อมในเรื่องของผ้าใบหรืออุปกรณ์รัด เพื่อป้องกันให้พัสดุไม่ตกหล่นหายไปนะครับ และในส่วนของการสมัครก็ง่ายๆ นิดเดียวนะครับ ของทางบริษัทไทยคิงเองก็จะมีลิงก์ในการสมัคร ไม่ว่าจะเป็นใน Line Facebook อินเทอร์เน็ตนะครับ และสามารถสมัครได้กับทางบริษัท BEST Express ก็มีลิงก์ด้วยเช่นกันนะครับ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ด้านล่าง หลังจากที่ท่านใดสมัครเข้ามาตามลิงก์ของบริษัทไทยคิงและบริษัท BEST Express แล้วนะครับ กระบวนการของทางบริษัทไทยคิงและ BEST Express จะทำการคัดกรอง สืบประวัติหาข้อมูลนะครับ แล้วทำการติดต่อกลับไปภายใน 1-2 วันนะครับ และเราจะทำการแจ้ง เขตที่สาขาของเบสต้องการรถตุ๊กๆในเขตนั้นๆ ให้กับ ท่านอีกที
เอาละครับ ตอนนี้เราก็รู้วิธีการที่จะเข้ามาร่วมกับโครงการดีๆ อย่างนี้ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและรู้สึกขอบคุณทางดรโจ ที่ได้มีโอกาสทำงานร่วมกันในโครงการดีๆ แบบนี้ครับ
ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เบสส่งไปทุกที่เพื่อเธอไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะใกล้จะไกลเบสส่งให้ได้ทั่วไทย จะให้ไปไหนก็ไปกัน เบสส่งแค่วันเดียวแค่เนี้ยเบสสบายไม่หวั่น
สวัสดีครับ ผมชื่อว่าที่ร้อยตรีรัตนชัยนอบน้อม มีอาชีพขับรถสามล้ออยู่ คิวเกาะลอย และตลาดศรีราชา เพจขึ้นมาใน Facebook เห็นว่ารับสมัคร พนักงานร่วมรับส่ง สินค้า ส่งพัสดุเนี่ย ก็เลยลองสมัครดู ว่าจะได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ก็ยังไม่แน่ใจ เพราะว่าลองสอบถามหลายบริษัทแล้ว ส่วนมากเขาจะรับแต่รถกระบะกับรถมอเตอร์ไซค์คือรถสามล้อเนี่ยเขาจะไม่รับ ก็คือไม่มีรายได้เข้ามาเลย เพราะว่า เกาะลอยก็ปิด ไม่มีนักท่องเที่ยว ไม่มีผู้โดยสาร ผู้โดยสารน้อยลดน้อยลง ทำให้รายได้เราน้อยลงไปเรื่อย ก็ขอเชิญชวนนะครับ ว่าใครสนใจที่อยากขับรถสามล้ออยู่ แล้วมีรายได้น้อยลงหรือว่า รายได้ไม่พอ อันนี้เป็นงานเสริมสำหรับเราได้ ไม่ต้องไป วิ่งดิ้นรนหายืมใคร อันนี้สามารถ เป็นรายอาทิตย์ได้ คือเงิน สำรองของเราเองได้ ก็ขอขอบคุณครับ บริษัทเบสที่รับ ผมเข้ามาทำเป็นส่วนหนึ่งของพนักงานบริษัทถึงผมจะได้มากได้น้อย แต่ผมยังไงก็จะทำต่อ ถึงจะหมดโควิดไปแล้ว แต่ผมก็จะทำต่อเหมือนเดิม ก็ขอเชิญชวนนะครับ ใครที่ตกงานหรือว่างงาน ที่ยังมองหางานที่จะทำ ก็คือบริษัทเบสเนี่ยเขาก็ยังเปิดโอกาสให้คนที่ว่างงานเพื่อ ไม่ต้องไปคิดสั้นหรือว่า ดิ้นรนไป เพื่อหางานให้ได้ ไม่รู้จะไปทางไหนก็คือบริษัทเบสเนี่ยเขายังเปิดโอกาสให้เรา คนไทยสู้ด้วยกัน เบสสู้สู้สู้
เบสส่งไปทุกที่
ใครๆก็ส่งพัสดุกับเบสได้ ส่งกับเบส ไปไหนไปกัน
เบสส่งไปทุกที่เพื่อเธอไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะใกล้จะไกลเบสส่งให้ได้ทั่วไทยจะให้ไปไหนก็ไปกัน เบสส่งแค่วันเดียวแค่เนี้ยเบสสบายไม่หวั่น กดติดตามของได้ทุกวันจะให้ไปไหนก็ไปกันเบสจะไปรับถึงหน้าบ้านเธอ เบสส่งไปทุกที่